ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องหัวข้อ ที่ผมชอบพูดบ่อยๆที่พูดว่าภาพมุมกว้างจากระยะไกล ภาพแนวไลฟ์มักถ่ายด้วยภาพมุมกว้างระยะไกลมันคืออะไรภาพมุมกว้างก็คือภาพที่เราถ่ายแล้วให้เห็นตัวแบบตั้งแต่หัวจดเท้าครับจริงๆแล้วไม่มีใครไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ว่าภาพแนวไลฟ์ต้องถ่ายอย่างนี้นะครับแต่ตลอดสิบปีที่ผมถ่ายกันมาเนี่ยมันกลายเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่พวกผมถ่ายโดยไม่รู้ตัวครับว่าการถ่ายแนวไลฟ์ถ้าจะเสนอเรื่องราวให้ครบถ้วนเนี่ยเราต้องถ่ายตั้งแต่หัวจดเท้าก็คือเป็น full size ให้เห็นตัวแบบทั้งตัวเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับจะน้อยมากที่จะเห็นครึ่งตัวและแทบจะไม่มีเลยที่จะถ่ายเจาะ เพราะถ้าถ่ายเจาะเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็น portrait เป็น pictorial ไปเลยแนวไลฟ์ส่วนใหญ่จะถ่ายแบบ full size ครับก็คือตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วในขณะเดียวกันก็จะต้องให้เห็นสิ่งแวดล้อมที่เขากำลังทำอยู่อย่างตรงนี้นะครับผมเจอถนนที่อยู่กลางป่าตรงนี้สวยมากๆเลยผมอยากให้น้องฝ้ายเนี่ยไปเดินมาแล้วผมจะถ่ายน้องฝ้ายให้เห็นทั้งตัวเลยแล้วก็ให้เห็นป่าให้เหมือนกับน้องฝ้ายมาเก็บของป่ามาเก็บเห็ดแล้วกำลังจะกลับบ้านละอ่าเป็นเหมือนหนูน้อยหมวกแดงไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ยนะเดินกลับมาบนถนนที่สวยงามเพราะถนนตรงนี้มันสูงผมจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วน้องไปอยู่ต่ำแล้วถนนปลายด้านนู้นมันกระดกสูงขึ้นอีกทีหนึ่งแนวของป่ามันสวยมากแล้วผมจะให้น้องไอซ์เนี่ยไปพ่นควันอยู่ข้างๆซึ่งซีนนี้มันจะเห็นบรรยากาศที่สวยงามนั่นก็คือคำว่ามุมกว้างครับมุมกว้างในที่นี้เราไม่ได้ถ่ายมุมกว้างด้วยเลนส์วาย ด้วยปกติแล้วเวลาเราพูดว่าเราจะถ่ายมุมกว้างเนี่ยทุกคนจะนึกถึงเลนส์วายแต่เลนส์วายจริงๆแล้วเราจะเข้ามาใกล้แบบถูกไหมครับแล้วให้ character ของเลนส์วายเนี่ยถีบตัวแบบเออถีบตัว ฉากหลังนี่ออกไปไกลๆเพราะนั่นเป็นคือ character ของเป็นคุณสมบัติของเลนส์วายมันจะถีบออกไปแต่การที่เราเข้ามาใกล้แบบเนี่ยมันจะไปสวนทางกับไอเดียที่ผมพูดไว้ตอนแรกก็คือภาพแนวไลท์อ่ะมันเป็นการจำลองภาพ candid ถูกไหมครับถ้าเราเอาเลนส์วายมาจ่อใกล้ๆเนี่ย ในความรู้สึกของคนดูเขารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ขนาดนั้นน่ะมันคงไม่ใช่การแอบดูแล้วแหละมันเป็นการจงใจเข้ามาเพราะว่าเราเลนส์วายเราถ่ายอยู่ห่างแบบแค่นี้เอง character มันก็เลย character ของเลนส์มันเลยทำให้รู้สึกว่ามัน fake ที่เราจะบอกว่าเรามาแอบดูสถานการณ์ซึ่งการแอบดูหรือการจำลองการ candid มันเป็น character หนึ่งของการถ่ายแนวไลฟ์ดังนั้นจะไม่ค่อยเห็นคนใช้เลนส์วายเพื่อที่จะถ่ายเอามุมกว้างของภาพแนวไลฟ์ครับเขาจะใช้เลนส์ tele เนี่ยส่องมาจากระยะไกลเพื่อที่จะเหมือนกับการแอบดูจากระยะไกลเข้ามาแต่แทนที่จะถ่ายเจาะ เขากลับถ่ายแบบทิ้งเฟรมกว้างๆครับ แล้วก็หมุนเข้ามาจากระยะ สองร้อยมิลลิเมตร แปดสิบห้ามิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ก็คืออยู่ห่างตัวแบบนี้ไกลมากๆ มันจะเหมือนกับการแอบดู แต่เวลาแอบดูจะไม่มาแอบดูเจาะจงส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวแบบ แต่จะแอบดูแบบทั้งตัว แอบดูเหตุการณ์ครับอ่าผมใช้คำนี้ แอบดูเหตุการณ์เพื่อดูว่าแบบทำอะไรอยู่ใน location นั้นๆ ดังนั้น คำว่าภาพมุมกว้างจากระยะไกล character ที่เราจะเห็นก็คือ แบบนี้ต้องเห็นส่วนใหญ่นะครับ จะเห็นแบบทั้งตัว แล้วก็เห็นบรรยากาศของฉากหลัง ทั้งหมดเลย แล้วก็ดูมาจากระยะไกล เพื่อจะทำให้เหมือนกับว่ามันจะดูสมจริงกับคำว่าการจำลองการการ candid เพราะการที่เรามองมาจากระยะไกลมันมันจะรู้สึกได้ว่าตัวแบบไม่รู้ตัวจริง ๆ ถ้าใช้เลนส์วายมันจะดู fake ครับ ทีนี้ผมจะไปถ่ายเพื่อนๆดูจริงๆ เดี๋ยวจะให้น้องฝ้ายไปเดินเข้ามาแล้วให้น้องไอซ์ไปพ่นควันแล้วก็ถ่ายจริงให้เพื่อนๆดูไปดูครับ ทีนี้ผมจะเอาหลักคิดเมื่อกี้มาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าเราเอามาจัดซีนจริงๆ เราจะจัดองค์ประกอบแบบนั้นได้ยังไง โดยซีนนี้นะฮะผมจะให้น้องฝ้าย น้องฝ้ายโบกมือหน่อยลูก <laughs> น้องฝ้ายเป็นนางแบบประจำของผมนะครับ น้องฝ้ายนี่จะแสดงเป็นสาวบ้านป่านะครับ มาเก็บเห็ด แล้วก็กำลังเดินออกมาจากในป่า ตรงนี้มันเป็นป่าสาธารณะเป็นป่าเก็บเห็ดจริงๆ ตรงนี้เป็นป่าเก็บเห็ดจริงๆนะฮะ แล้วถนนตรงนี้มันสวย มันเป็นทางลึก ผมก็จะถ่ายไว้ให้เห็นน้องฝ้ายแบบเต็มตัวเลย นะตัวเล็กๆเลย เพื่อให้เห็นบรรยากาศว่าน้องฝ้ายมาในป่า แล้วถนนเห็นไหมตอนนี้เราอยู่สูงถนนมันต่ำลงแล้วก็มันก็ไปเนินขึ้นเนินอีกที มันได้ perspective ที่สวยมาก แล้วผมก็จะให้น้องไอซ์เนี่ยไปพ่นควันเป็นหมอกบางๆ แต่ตอนนี้รู้สึกจะหนาไปนิดนึง ผมต้องรอให้น้องไอซ์ควันมันบางลงอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มถ่าย โดยผมจะใช้กล้อง Panasonic Lumix นะครับ เอส ห้า Mark สอง ตัวนี้ แล้วก็ใช้เลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย บิด สองร้อย เลยนะครับ แล้วปกติแล้วเนี่ยการถ่ายแนว life ที่พวกผมจะถ่ายกันพวกผมจะก้มลงเพื่อให้ มุมมองเนี่ยมันเลียดพื้นไป แต่ว่าซีนนี้ผมต้องการให้ถนนข้างหลังเนี่ย มันถูกมองทอดไปด้านหลังให้เห็น เพราะนั้นผมต้องยกกล้องสูงขึ้นนะครับ ซีนนี้จะ angle ของมันจะเปลี่ยนไป แล้วผมจะให้น้องฝ้ายเนี่ยเดินเข้ามาหาผมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ น้องฝ้ายเดินเข้าหาพี่แบบช้าๆนะลูกเดินธรรมชาติ แล้วก็ มองดูป่าข้างๆ เพื่อจะดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจที่เราตรงไหนที่มันจะมีช่องทางเข้าไปเก็บเห็ดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ character ประมาณนี้ไอ้ปล่อยควันบางๆประมาณนั้นแหละไม่ต้องแรงมากประมาณนั้น อย่าให้มันเป็นก้อนนะ ผมก็จะถ่ายแบบ continue เลยนะครับ ก็คือเป็น burst mode รัวไปเลย เพื่อเก็บจังหวะยกเท้าของน้องให้เป็นธรรมชาติ ที่สำคัญครับหลักคิดหลักของเราในเฟรมนี้ก็คือ เราต้องการให้เห็นน้องทั้งตัว นี่ก็คือภาพมุมกว้างครับทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วก็เห็น landscape ทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็กดไปจากระยะไกลเหมือนการเฝ้ามองครับ ลองดูครับ มา โฟกัสก่อนนะ น้องฝ้ายเดินเข้าหากล้องลูกหนึ่งสอง มาเรื่อยๆลูกมาเรื่อยๆเดินจริงเลยเดินมาเรื่อยๆอยู่ตรงกลางถนนไว้เป็นหลัก ควันเป็นก้อนไอ้ควันเป็นก้อนโอเคมาเรื่อยๆลูกเดินเข้ามาเรื่อยๆมองหน้ามองหลัง โอเค ควันเป็นก้อนมากเกินไปไอ้ปล่อยเดี๋ยวผมรอควันก่อนนะฝ้ายเบรกก่อนลูก อ่ะตอนนี้น้องฝ้ายเดินเข้ามาใกล้ผมละมันไม่เห็นถนนข้างหลังผมจะยกกล้องขึ้น โอเค ไอ้เบรกก่อนนะโอเคพ่อ โอเคประมาณนั้น โอ้ได้รูปสวยเลยครับไปดูกันครับ นี่แหละครับก็คือภาพที่เราได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพใบนี้ไป process แล้วเอามาให้เพื่อนๆดูว่านิยามของคำว่าภาพมุมกว้างระยะไกลเนี่ยมันคือยังไงแล้วก็จะเอาภาพอื่นๆที่ผมถ่ายมาก่อนหน้านี้มาขึ้นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาหลักคิดนี้ไปเป็นกรอบในการถ่ายภาพแนวไลฟ์ดูนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นครับว่ามันไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่ไม่ได้มีใครมาตั้งหรอกครับแต่มันเป็นไปเองโดยธรรมชาติว่าถ้าจะถ่ายภาพ Portrait Life ที่จะเล่าเรื่อง ผู้คนว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนในสถานการณ์อย่างไรการถ่ายแบบนี้มันสื่อสารได้ดีครับ